สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X
เมนสวิงนะครับสนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center ครับวันนี้อยู่กับโปรนบครับสวัสดีครับโปรนบ
สวัสดีครับคุณอาร์ตครับ
ครับผมวันนี้มีวงสวิงของนักกอล์ฟท่านไหนมา analyze และปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับวันนี้
อืมนะครับวันนี้เป็น common ปัญหา common ของนักกอล์ฟทั่วไปเลย
โอ้โห ปัญหา common เลย
นะ อืมให้ทายว่าเป็นอะไร
เป็นอะไรครับผม สกอร์ไม่ดีไง ไม่ใช่เหรอ
<laughs> สกอร์ไม่ดีนั่นเป็นผลลัพธ์ใช่อ่าแต่ว่าที่พูดถึง
อ๋อผลลัพธ์นะ ปัญหาของผมเลยคือสกอร์ไม่ดีเสียตังค์ให้เพื่อนในปัญหา
อืม ครับ มันผลลัพธ์แล้วไง
อ๋อผลลัพธ์แล้ว
แต่ว่าก่อนอื่นคุณต้องสวิงดีก่อนไง
อ่าสวิงดีก่อนแล้ว
mechanic เทคนิคอะไรต้องดีถึงจะสกอร์ดีได้
อ่า ครับ
นะครับวันนี้เราก็เลยเอ่อมาพูดถึงเรื่องปัญหา over the top หรือว่าการตีคร่อม
โอ้โหเป็นปัญหาโลกแตก
อืม ใช่ครับ
เป็นกันเยอะมาก
โอ้โหเยอะมากใช่นะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เป็นนักกอล์ฟเยาวชนด้วยนะ ที่มีปัญหานี้แล้วก็เอ่อเป็นมานานอ่ะแก้ไม่หายสักที
อืม
ก็เลยมาดูว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
ครับผม โอเค ปัญหา over the top หรือการตีคร่อม
อืม
โอเค เดี๋ยวเราดูวงสวิงด้านไหนที่เป็นวงสวิงเริ่มต้นก่อนที่เป็น
อ่ะได้
over the top
ได้ครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูวงสวิงด้านขวาก่อนนี่คือเป็นวงสวิงของนักเรียนผมเองนะชื่อว่าน้องพีมนะครับน้องพีมเนี่ยเป็นถือว่าเป็นนักกอล์ฟ beginner แหละนะครับ แล้วก็ถ้าดูคุณนัทตัวตอนขึ้นเนี่ยขึ้นสวยเลยนะครับเราเรา
เฮ้ยเข้า plane หมดเลยนะตามเส้นนะ
อ่า ใช่นะครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ดูนะตัวตอน top swing ก็ดูสวย
เฮ้ย top swing ก็ยังดูดีอยู่
ใช่ไหมฮะแต่ดูตอน downswing นะครับ
อ้าว
เห็นไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ่าเกิดอาการเคลื่องมาข้างหน้า
อ่า
มาข้างหน้าเยอะเลยนะครับ จะให้ดูว่าไม้เนี่ยมันอยู่เหนือเส้นแดงเยอะเลย เส้นแดงนี่คือ impact plane impact plane เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเราลงมาดีหรือไม่ดีนั่นเองถ้าเกิดว่าสวิงที่ดี
อ่า ครับผม
plane swing ที่ดีเนี่ยไม้จะวิ่งตามเส้นแดงลงมา แต่ว่าอันนี้จะเห็นว่ามันค่อมมาด้านหน้าเยอะเลยเห็นไหมคุณอาร์ต
อ่า โอ้โหอันนี้เห็นเห็นเลยนะ
ใช่นะครับ
คือตีออกไปเนี่ย outside in เยอะจัด เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกบอลก็จะติด
ใช่
fade
อ่า
ไม่ได้ระยะ
ใช่ถูกต้องให้ดูด้านหน้านะครับปึ๊บลงมาเคลี้ยงมาก่อน
นะครับ อืม
คือมันมี สอง อย่างนะครับ คือมีการ casting หรือการเคลี้ยงไม้ลงมา
ครับ
กับ over the top แล้วยังบวกด้วยการไม่ release ด้วยเนี่ยฮะ
โอ้โห
เห็นไหมคุณอาร์ตดูตอน follow through
แหม
ไม่ release อ่าแต่ว่าปัญหาเนี่ยจะบอกว่าด้วยความที่เป็นเป็นเด็กเป็นนักกอล์ฟเยาวชนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ limitation ของร่างกาย คือร่างกายไม่ได้ไม่ติดขัดอะไรนะยืดยืดหยุ่นได้ดีแต่ว่าอยู่ที่ความเข้าใจนะครับอ่าอยู่ที่ความเข้าใจของของสวิงว่าเอ๊ะตอนลงเนี่ยคือเด็กๆเนี่ยบางทีไม่เข้าใจคิดว่าตอนตีต้องต้องพยายามฟาดลงมา
ครับ อืม โอเค อืม
ต้องเคลี้ยงลงมาเพื่อที่จะให้ Impact เข้าเข้าได้ได้แรงๆแต่จริงๆแล้วนะครับเวลาเรา
ครับ
downswing เนี่ยอย่างที่คุณอาร์ตเห็นผมทำไปหลายตอนแล้วในเรื่องของ ลำดับร่างกายถูกไหม
อ่า sequence
sequence ใช่เวลา downswing ลงมาเราไม่เราไม่เคลื่อนมือลงมาก่อนแน่นอน
ครับ อืม
เราต้องให้สะโพกมาก่อน
ครับ
ตามด้วยลำตัว
ครับ
ตามด้วยแขนนะครับแล้วก็ไม้
อ่า ครับ
นะครับ แต่ว่าของของน้องพีมเนี่ยจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะว่าคิดว่าต้องเอาปลายไม้ลงมาก่อน ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมให้น้องพีมแก้ไขเนี่ยในในชั่วโมงนี้คือชั่วโมงเดียวกันนะครับ
ครับ
ในชั่วโมงนี้ก็คือให้สร้างความรู้สึกของการ downswing ใหม่ เพราะว่า backswing เนี่ยผมดูแล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรละนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าตอนเริ่ม downswing เนี่ยสิ่งที่ผมให้ทำเนี่ยนะครับก็คือผมให้น้องพีมเนี่ยมีความรู้สึกว่าทิ้งปลายไม้เนี่ยนะครับหรือว่าให้ปลายไม้เนี่ยอยู่ข้างหลังลำตัวนะครับอยู่ข้างหลังลำตัวเยอะๆแถวนี้
อ่า
นะครับแล้ว downswing ลงมาเนี่ย ถ้าเป็นของเดิมเนี่ยเขาเขาจะใช้เขาเคลี้ยงปุ๊บเนี่ยจะใช้ไหล่เนี่ยเคลื่อนที่ด้านข้าง
อืม
เข้าไปหาเป้า เหมือนกับโถมเข้าไปนะ นะเรียกได้ว่าไหล่ซ้ายเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยตอน
อืม
downswing ลงมาเนี่ยมันจะเคลื่อนเข้าไปหาเป้าแบบนี้เลย
ครับ
นะครับซึ่งแบบนี้มันทำให้ over the top นะสิ่งที่ถูกต้องมันจะต้องมีการหมุนของไหล่
อ่า ครับ
ไม่ใช่มีการเคลื่อนเข้าไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมให้น้องพิมพ์ทำแล้วก็สร้างความรู้สึกเนี่ยก็คือ นอกจากให้ปลายไม้อยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยยังต้องสร้างความรู้สึกว่าไหล่ตรงนี้ลำตัวตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เคลื่อนเข้าหาเป้านะ แต่เป็นการ turn หรือว่าหมุนเนี่ยไปทาง ด้านหลัง ด้านหลังแทนด้านหลังแบบนี้นะครับพอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ
ครับ
อาการ casting เนี่ยอย่างแรกเลยลดลงแน่นอน เพราะว่าเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เคลื่อนตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่ไม้ละ มันต้องเป็นลำตัวแล้วก็สะโพกก่อนนะครับ นี่คืออันแรกนะถ้าถ้าให้ดูนะครับหลังจากที่ให้ feel นี้ให้ลองฝึก feel นี้ดูนะครับ จะให้ดูตรงนี้ หลังจากขึ้นไป top swing นี่นะครับ ลบนี้ก่อน นะนะดูนะตอนลงมา หลังจากฝึก feel นี้ ดูดูปลายไม้นะครับ
ครับ
วิ่งมาแทบจะ on plane เลย
โอ้โห
แม้เทียบกับของเดิมที่ลงมานะ แบบนี้
โอ้โห อันนี้เอาอินเห็นเห็น
ใช่ อันนี้วิ่งมา on plane มาก
อือหือ
เห็นไหมฮะภายในเวลาแค่ประมาณ
โอเค
ยี่สิบ นาที
โอ้โหอันนี้
เปลี่ยนความเข้าใจ
เปลี่ยนความเข้าใจเฉยๆคือร่างกายไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
ครับ ใช่
เพราะว่าเขาเป็นนักกอล์ฟเยาวชนเป็น
ใช่
beginner
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความยืดหยุ่นมีแต่นี่อยู่ที่ความเข้าใจเฉยๆ
ถูกต้องนะครับ ใช่ อันเนี้ยต้องเป็นต้องเป็นการพยายามจับจับจับตัวแล้วก็ให้ให้ไม้เนี่ยไปข้างหลังให้เขารู้สึกว่า
โอ้โห ครับผม
อ๋อ downswing เนี่ยจริงๆแล้วปลายไม้มันต้องตามหลังมานะ
อ่า
ผมว่านักกอล์ฟเยาวชนหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็พยายามที่จะให้ไม้เนี่ยเหวี่ยงเข้ามาหาลูกเร็วเกินไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นปัญหาเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการ
ครับผม
release ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
การ release เนี่ยจะเห็นว่าเขา release แบบนี้
เขาไม่ release เลย คือไปทั้งท่อนตียังไงปุ๊บไปอย่างนั้นเลย
อ่า ซึ่งมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ระยะแน่นอนนะครับดังนั้นการฝึกถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาอาการไม่
อ่า ครับ
release แบบนี้ให้ลองฝึกว่าเราจะให้สร้างตัว L หลังจาก impact
อ่า
อ่าเหมือนกับพยายามทำให้เกิดตัว L
สร้างตัว L เลย
อืมหลังจาก impact นะครับ
ครับ
ซึ่งลองดูนะหลังจากที่ผมให้ feel แล้วเนี่ยเอ่อตรงนี้อ่ะลืมบอกไปว่าตรงช่วงที่ทำตรงเนี้ยให้ทำเป็น slow motion นะ
อ๋อทำช้าๆหน่อย
อย่าทำเร็วนะ ทำช้าๆเลย slow motion เลยแล้วพอลงมาได้ครึ่งทางตรงเนี้ยให้ไปสร้างตัว
ครับ
L นี่เห็นไหม
ไหนไปตัว L ตรงไหนนะนะ
ซึ่ง ในความเป็นจริงอ่ะมันยังไม่ L หรอกแต่ว่ามันเริ่มใช่ความรู้สึกเขา
เออ ความรู้สึกเขาก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีการ release นะเห็นไหมหน้าไม้มีการมีการปิดละ
เนี่ย ใช่ ถูกต้องนะครับเนี่ยฮะก็จะมีการหักของข้อมือแขนขวาทับแขนซ้าย
อ่า
ถ้าเทียบกับของเดิมที่เป็นแบบนี้
ครับ โอ้โหตรง
นะครับ
อืม
ต่างกันเยอะเลยนะครับต่างกันเยอะเลยนะครับนี่ก็คือตัวอย่างของ
ครับผม
ความเข้าใจที่ผมว่ามันบางทีก็คลาดเคลื่อนนะโดยเฉพาะเด็กๆนะบางทีไม่เข้าใจว่าสวิงแบบไหนมันถูกต้อง
โอเค
นะครับนะ
โอ้โหอันนี้เรียกว่าถ้าเกิดเข้ามาให้โปรนบเนี่ย analyze ได้ให้มาวิเคราะห์ให้ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะ
ครับ ใช่อันนี้ประมาณยี่สิบนาที
จากขวานะครับผมที่เป็นสวิงแรกเนี่ยมาซ้ายเนี่ยที่อธิบายไปนะครับโอ้โหวงสวิงน้องขึ้นดีขึ้นเยอะเลย
ครับ อืม ใช่ครับ
สามารถเข้ามาได้นะฮะที่ Golfing Ground Performance Center นะยังไงโปรนบกับทีม
ครับ
อยู่ให้บริการอยู่แล้วยังไงวันนี้นะฮะต้องขอบคุณโปรนบมากๆนะครับสำหรับการ
อืม
analyze วงสวิงของน้องพีมครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย แอร์เชิ้ต
We challenged our engineers to build an amazing but more affordable iron. And they did it, baby! And now, these outstanding new P X G oh two eleven irons are available to you. They go further, look P X G sharp, and have a sweet spot the size of Texas. Go to P X G dot com or call one eight four four play P X G today. P X G, nobody makes golf clubs the way we do, period.